ในเรื่องของการเผาฟางทำให้เกิด PM 2.5 นั้น ผมก็รู้สึกแปลกใจกับหน่วยงานราชการของเราอยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไมเอะอะก็มาโทษแต่ชาวนาเผาฟาง เผาตอฟางทำให้เกิด PM 2.5 ทั้งๆที่ข้อมูลต่างๆ ที่มันปรากฏขึ้นมานั้น ไม่ใช่เฉพาะฝุ่น PM 2.5 ที่มาจากการเผาฟางของพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาทำไร่ทำสวนนะครับ แต่มันมาจากโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็มาจากควันรถยนต์แล้วก็ปัญหาต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ใช่เฉพาะสาเหตุมาจากปัญหานี้จริงอยู่เกษตรกรไทยนั้นเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ แต่ถามว่าปลูกข้าวทุกพื้นที่ไหมไม่ได้มีการปลูกข้าวทุกพื้นที่ แล้วพื้นที่ที่ไม่ได้มีการปลูกข้าว เช่น การทำสวนทำอะไรต่างๆนั้นเขาก็ไม่ได้มีการเผาเยอะแยะมากมายนะครับ ยกเว้นว่าพื้นที่ปลูกข้าวโพด พวกข้าวไร่หรือว่าตามภูเขาต่างๆนั้นเขาก็มีการเผาอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็เกิดปัญหามลพิษมากเช่นกัน แต่ถามว่าปัญหาต่างๆ เหล่านี้ทำไมปัจจุบันนี้มีการบังคับใช้กฎหมายเฉพาะในพื้นที่ของพี่น้องเกษตรกร ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนกันพอสมควรนะครับ แต่คิดว่าพี่น้องเกษตรกรไทยเก่งอยู่แล้ว สามารถที่จะปรับตัวได้อย่างแน่นอนครับ แต่ที่ผมสงสัยแล้วก็สงสัยตลอดมาก็คือว่า ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ที่มีข่าวในกรุงเทพมหานคร ในหัวเมืองใหญ่ๆ เช่น เชียงใหม่หรือว่าพื้นที่ในเมืองใหญ่ ๆ นั้น มันมีมาก่อนที่ชาวบ้านจะเผาซะอีกนะครับ ปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรยังไม่ได้มีการเผาฟางเลยนะครับ แถวบ้านผมนี่เขาก็มีการไถกลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีการเผาแต่ถามว่าปัญหาฝุ่น PM 2.5 นั้น มันเกิดขึ้นในเมืองในตัวเมืองของจังหวัดนั้นๆหรือไม่เกิดขึ้นครับ ปัญหาฝุ่น PM 2.5 บางครั้งบางวันนะครับ เกินค่ามาตรฐาน แล้วถามว่าหน่วยงานราชการในพื้นที่นั้นจะไปโทษใคร ก็โทษพี่น้องเกษตรกร คนที่ทำนาทำสวนทำไร่ เช่นเดิมครับ ปัญหาต่างๆ เหล่านี้ผมคิดว่าเหมือนราชการเขาคิดยังไงก็ไม่รู้นะครับ เขามีหูมีตาหรือเปล่าหรือว่าเขารู้สาเหตุดี เพียงแค่ว่าการบังคับใช้กฎหมายนั้น อยากจะ action อยากจะทำให้มันแบบรู้สึกว่าทำตามกฎหมาย แต่กฎหมายนั้นใช้ได้เฉพาะกับพี่น้องประชาชนเกษตรกรเพียงเท่านี้หรือ แล้วโรงงานใหญ่ๆที่เขาปล่อยควันพิษปล่อยควันอุตสาหกรรม แล้วในบางพื้นที่นะครับ เช่นระยองชลบุรีเนี่ยโรงงานต่างๆ โดยเฉพาะโรงงานของจีนเทาหรือว่าโรงงานรีไซเคิลขยะต่างๆ เหล่านี้ที่มันสร้างปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ ทั้งปัญหามลพิษ ปัญหาสารพิษในแหล่งน้ำต่างๆ เหล่านี้หน่วยงานราชการไทยนั้นมีการแก้ไขมากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ว่าวันนี้กรุงเทพมหานครมีฝุ่น PM 2.5 เมืองใหญ่ๆ มีฝุ่น PM 2.5 สุดท้ายก็บอกว่าเกษตรกรหยุดเผาถ้าไม่เผาเราจะจับเราจะบังคับใช้กฎหมาย ผมก็เห็นด้วยนะครับว่าถ้าหากใครเผาเนี่ยบางพื้นที่ก็กระทบกับชุมชนจริงๆแต่มันก็กระทบไม่นานแต่บางพื้นที่ที่ไม่กระทบกับชุมชนไม่กระทบกับเมืองใหญ่นี่ถามว่าการบังคับใช้กฎหมายกับชาวบ้านกับเกษตรกรนั้นเป็นยังไงเก่งจริงครับเก่งมากๆเลยระบบราชการไทยนี่การบังคับใช้กฎหมายนี่เข้มข้นตรงเป๊ะทุกประการเลยครับแต่ถามว่ากับพ่อค้านายทุนชาวบ้านก็ได้แต่นั่งมองตาปริบๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมกฎหมายมันไม่เท่าเทียมหรือว่ากฎหมายมันใช้เฉพาะกับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนทั่วไปในยุคนี้หรือไม่อันนี้เป็นคำถามที่ผมคิดว่าทุกคนก็มีอยู่ในใจผมเองก็เป็นคำถามที่อยู่ในใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมการบังคับใช้กฎหมายปัจจุบันนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนนั้นบังคับใช้กฎหมายได้อย่างเต็มที่แต่กับพ่อค้านายทุนบังคับใช้กฎหมายชนิดที่เรียกว่า พออารมณ์อร่วยกันได้ก็อารมณ์อร่วยกันไปอันนี้ผมคิดว่ามันสองมาตรฐานแล้วสิ่งที่สำคัญที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันนี้ก็คือว่าในเมืองใหญ่ๆนั้นปัญหาฝุ่น PM 2.5 ไม่ได้มาจากการเผาของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนนะครับไม่ใช่ว่า เผาเศษอ้อยเศษฟางหรือว่าเศษใบไม้ต่างๆนั้นมันจะเกิด PM 2.5 ไปเป็นปีเป็นเดือนนะครับ ปัจจุบันนี้ฝุ่น PM 2.5 ในเมืองใหญ่ๆนะครับกรุงเทพมหานครเชียงใหม่หรือว่าพื้นที่ต่างๆนั้น มันก็มีตั้งแต่ที่เขายังไม่เริ่มเผาเลยนะครับถามว่าฝุ่นต่างๆเหล่านี้มันมาจากไหนถ้าหมดช่วงหน้าฝนฝุ่นเหล่านี้มันก็คละคลุ้งขึ้นมาทำไมคละคลุ้งขึ้นมาเพราะผมคิดว่ามันมีอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับถนนนั้นมันก็มีฝุ่นรถก็วิ่งฝุ่นมันก็คลุ้งขึ้นมาเป็นปกติอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าพี่น้องเกษตรกรเผาแล้วฝุ่นมันเข้าเมืองอันนี้เป็นเพียงสาเหตุส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่สาเหตุหลักๆผมคิดว่าเป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นจากการสัญจรไปมาของรถยนต์ภายในชุมชนหรือว่าภายในเขตตัวเมืองนั่นเองแล้วก็การปล่อยควันของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆที่มันมีเพิ่มขึ้นในพื้นที่รอบกรุงเทพมหานครหรือว่าในพื้นที่ทางภูมิภาคเมืองหัวเมืองใหญ่ๆต่างๆนั้น มันมีเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงงานอะไรต่างๆก็ตามนะครับที่มันเพิ่มขึ้นปัจจุบันนี้แต่ถามว่าทำไมท่านไม่พูดถึงโรงงานเหล่านี้หรือว่าอุตสาหกรรมเหล่านี้ว่ามันก่อมลพิษหรือว่ามันปล่อยมลพิษมากน้อยแค่ไหนแต่สิ่งที่ผมคิดว่าราชการจะตอบคือว่าโรงงานเหล่านี้เขามีมาตรฐานในการปล่อยควันพิษอยู่แล้วอันนี้จริงครับมาตรฐานในการปล่อยควันพิษแล้วถามว่ามาตรฐานเนี้ยเวลาที่ท่านไปตรวจมันได้มาตรฐานมากน้อยแค่ไหนแล้วเวลาที่หลังจากการตรวจแล้วนั้นการปล่อยควันพิษเป็นไปตามมาตรฐานมากน้อยแค่ไหนอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านอย่างผมสงสัยแล้วก็หลายคนก็คงอยากรู้ถามว่าหน่วยงานราชการเขาตรวจสอบทุกวันไหมครับเขาไม่ได้ตรวจสอบทุกวันนะครับเพียงแค่โชว์ action หรือว่าโชว์ความ ดูดีในการที่จะบังคับใช้กฎหมายกับพี่น้องประชาชนคนไทยที่เป็นเกษตรกรประชาชนทั่วไปว่า อย่าเผานะ ถ้าเผาผิดกฎหมาย ถ้าเผาถูกจับถูกปรับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับว่าถ้าหากว่าใครเผาแล้วกระทบกับชุมชน ก็สมควรโดนปรับ แต่ถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ สิ่งที่ผมคิดว่าพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วไปนั้นไม่พอใจก็คือว่า เอะอะส่วนราชการพูดออกมาก็บอกว่าพี่น้องประชาชนเผาฟาง เผาอ้อย เผาพืชผลทางการเกษตรต่างๆ ที่มันเป็นเศษวัสดุแล้วเนี่ยทำให้เกิด PM 2.5 แล้วปัญหาต่างๆ ที่มันก่อให้เกิดมลพิษที่เป็น PM 2.5 ที่ท่านรู้อยู่แก่ใจนะครับ ส่วนราชการนี้รู้อยู่แก่ใจนะครับว่าปัญหามันไม่ใช่มาจากพี่น้องเกษตรกรเผาฟาง เผาเศษใบไม้ใบหญ้านะครับ มันมีปัญหาต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ที่ก่อให้เกิดมลพิษในเรื่องของ PM 2.5 แต่ท่านไม่เคยพูดถึง ท่านพูดถึงหรือว่าโทษได้เพียงแค่พี่น้องเกษตรกร หรือบังคับใช้เฉพาะพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของกฎหมายกับสิ่งเหล่านี้ครับ ดังนั้นการบังคับใช้กฎหมายนี่ก็ฝากเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับว่า ก็ขอให้บังคับใช้กฎหมายได้อย่างตรงไปตรงมา ให้พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วไปได้รับรู้นะครับว่าเราอยู่ในประเทศไทยบังคับใช้กฎหมายมาตรฐานเดียวกันบ้าง ถ้าไม่มาตรฐานก็อย่าสองมาตรฐาน เอาสักแค่ 1 กับ 1.5 ของมาตรฐานก็ได้ อันนี้เรายอมรับได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสองมาตรฐานแบบเนี้ย บางครั้งเราก็ยอมรับลำบากในฐานะพี่น้องประชาชนคนไทยที่เสียภาษีให้กับพวกท่าน เป็นเงินเดือนของพวกท่านอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ดังนั้นปัจจุบันเนี้ยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ หน่วยงานราชการหลายหน่วย หรือว่าเกือบทุกหน่วยงานกำลังทำให้พี่น้องประชาชนเกษตรกร ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ซึ่งเป็นเสาหลักเสาหนึ่งของประเทศไทยนั้น เป็นแพะรับบาปหรือว่าเป็นผู้ร้ายในสายตาคนเมือง อันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลยนะครับ ไม่ว่าส่วนราชการไหนนะครับ เอะอะตั้งแต่รัฐมนตรีบางคนนะครับ เอะอะบอกว่าการเกิดฝุ่น PM 2.5 นั้นมาจากการเผาของพี่น้องเกษตรกร พอมาถึงปลัดกระทรวง พอมาถึงอธิบดี พอมาถึงผู้ว่านายอำเภอ ยันกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ ก็บอกห้ามเผา อันนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่ถามว่าท่านโทษเพียงแค่พี่น้องเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปที่เผาฟางเผาเศษหญ้าแค่นั้นหรือครับ แล้วปัญหาต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้เกิด PM 2.5 นั้น ทำไมท่านไม่พูดถึง อันนี้ฝากไว้กับหน่วยงานราชการที่แอคชั่นต่างๆ นะครับว่า ท่านกินภาษีพี่น้องประชาชน การบังคับใช้กฎหมายนั้นให้เท่าเทียมด้วย พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรไม่เคยคิดที่จะไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ท่านบอกไม่ให้เผา เราก็ไม่เผา แต่ถามว่าฝุ่น PM 2.5 นั้นมันมาจากไหน ท่านอย่าโทษเพียงแค่พี่น้องเกษตรกรครับ โทษหรือว่าหาสาเหตุอย่างอื่นด้วย หรือสาเหตุอย่างอื่นนั้นท่านรู้อยู่แก่ใจ เพียงแค่ว่าหลับตาข้างหนึ่งแค่นั้นหรือไม่ ลองคิดดูครับ